ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในคลิปเหมียวกับม๊าวนะครับแมวแมวครับ ตอนนี้ครับผมก็ได้ทำบ้านแมวแล้วครับ ตอนนี้บ้านแมวผมก็พังทลายไปแล้วในเมื่อคืนนะผมสันนิษฐานว่าเป็นผมกลิ้งเนี่ยผมเป็นผมชอบกลิ้งอะ ตอนนอนผมชอบกลิ้งนะกลิ้งกลิ้งจนมันทำพังทลายกลิ้งกลิ้งเนี่ยครับ และตอนนี้ครับผมก็จะมาสร้างบ้านแมว ครับ ให้ใหม่นะครับนี่ครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมา ถามตอบสามข้อกับ ให้เห็นหน้าตาของหนอนยิ้มสไมลี่เนี่ยครับนะครับ เนี่ย ตอนนี้ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวประหลาดอะไรนะเนี่ย เนี่ยหนอนยิ้มสไมลี่ นะครับหนอนยิ้มสไมลี่ดูหน้าตามันนะครับเหมือนที่ผมพูดนะครับดูนี่มันชอบพูดคำหนึ่งว่าดู ชอบพูดคำหนึ่งว่า มันต้องใช้ชีวิตแบบสไมลี่นะครับ นะครับ แล้ว แล้วดูนะครับ ก็คือว่าผมจะทำอะไรดี ถ้าใครมีห้องนอนแบบผมอะจะจะทำได้ สามารถทำได้ทุกที่นะ หรือใครอยากทำอีกก็ ก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ แล้วตอนหลังผมก็จะให้เป็น หนึ่งไลค์ครับให้กดหนึ่งไลค์เท่ากับ หนึ่งกำลังใจของผม เป็นกำลังใจ มีสองอย่างก็คือกำลังใจ กับการชื่นชมนะครับ มาดูนี่ครับมา นี่นะครับ มา ยังต้องพยายามทำดู แล้วตอนนี้ครับผมก็จะเอา ผ้าทุกอันนะครับมายัดใส่เนี่ยครับนี่ก็คือบ้านแมวนะครับดู ดูครับที่เราเปิด เนี่ย ประตูบ้านแมว เฮ้ยรกลุงลังลงมาแล้ว ต้องทำมันแบบนี้นะครับ นะครับแล้วก็เอาแมวใส่เข้าไป นะครับนี่ไง แมวเนี่ยครับ แล้วลองเอาน้องเมาส์ใส่เข้าไปบ้าง นี่นะครับ แมว นี่นะครับผมก็ นี่เสร็จแล้วนะครับตอนนี้นะครับผมก็จะ มาถามตอบกับท่านผู้ชมนะครับ ถามตอบข้อ ข้อที่หนึ่ง นะครับก็คือ บ้านแมวสามารถ ทำเป็น อาณาจักรแมวสามารถอยู่บน ผืน ผืนเตียงนอนได้หรือเปล่าคำตอบนี้นะครับถ้าคุณมีไอเดียนะครับความคิดสร้างสรรค์ดี หนึ่งอย่าง คุณก็สามารถ คุณก็สามารถทำได้นะครับ คนที่มีจินตนาการอย่างเช่นผมนะครับ ก็ ก็สามารถทำเป็น บ้านแมวได้นะครับ สรุปก็คือ คนก็คือทุกคนสามารถทำให้เตียงนอนเนี่ยกลายเป็นอาณาจักรสัตว์ได้หรือเป็นอาณาจักรแมวครับครับแบบ พวกเราแบบเรานะครับ แล้วข้อที่สองคือ เราสามารถแปลงร่างให้แมวแบบเนี้ยให้ตุ๊กตาแมวแบบเนี้ยเป็นแมวอ้วนได้หรือเปล่า วิธีแรกครับ ก็คือวิธีมีมีแค่หนึ่งวิธีนะครับ ก็คือ การกดให้มันตรงๆนะครับ เออครับให้เหมือนครีมนวดนะครับดู เหมือนครีมนวดว่ะ ทำยากครับ เนี่ย เนี่ยครับ นี่ก็คือแมวครับ เนี่ย เริ่มจากแมวแบบนี้ก่อนแล้วก็ ขอขอนวดก่อนนะครับ นะครับ นี่นะก็เป็นแบบนี้นะครับ แมวอ้วนนะครับ แล้วข้อที่สามนั่นก็คือ เรา ก็คือโต๊ะแมวน่ะ ได้พังทลายไปหรือยังโต๊ะแมวนะครับ สรุปก็คือโต๊ะแมวของผมนะครับได้พังทลายไปแล้วนะครับ เมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนเมื่อวานนะครับพริ้งแล้วตอนนี้นะครับ ก็จบลงไปในสามข้อนี้นะครับ แล้วความบันเทิงนี้นะ ผมก็จะเอาแมวนะครับมาดูเนี่ยความบันเทิงเป็น อย่างที่สองความบันเทิงแป๊บหนึ่ง แล้วตอนนี้นะครับ ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับวันนี้ก็ขอลาก่อนนะครับ สวัสดีครับแมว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  แมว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 